ใครเป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลหรือ Data Subject กันบ้างฮะ ตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่ากฎหมาย PDPA เนี่ย หากไม่นับรวมคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นตามกฎหมาย และสคส.คือสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลแล้วเนี่ย จะมีบุคคล 3 ฝ่ายหลักเลยที่เกี่ยวข้องกับตัวกฎหมายเนี่ย และตัวเล่นที่สำคัญที่กฎหมายมุ่งปกป้องคุ้มครอง ก็คือคนที่เป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่า Data Subject นั่นเองฮะ แต่ใครกันเหรอที่เป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลหรือ Data Subject มีใครบ้างครับที่เป็น ก่อนที่จะไปต่อเนี่ย ต้องมาทบทวนกันสักหน่อยว่าไอ้ข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมันคืออะไร แล้วจะได้ต่อยอดไปดูว่าเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนั้นคือใครบ้างนะครับ เอาตามความในกฎหมาย PDPA ของบ้านเรานะ ข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยคือข้อมูลใดๆ อันเกี่ยวข้องกับบุคคลธรรมดาที่ระบุตัวตนหรืออาจระบุตัวตนได้ คือระบุก็ได้ หรืออาจจะระบุตัวตนก็ได้ แปลว่าก็ระบุตัวตนในทางตรงหรือในทางอ้อมก็อาจจะระบุตัวตนของคนออกมาได้นะครับ นั่นก็แปลว่า คนที่เป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยจะเป็นบุคคลธรรมดา ไม่ใช่นิติบุคคล แต่หากจะเอาให้ชัดเลยนะ ต้องไปดูความหมาย ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลของทางประเทศอังกฤษ เขาอธิบายว่าเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลหรือ Data Subject นั้นเป็นบุคคลที่ยังมีชีวิตอยู่ การมีชีวิตอยู่เนี่ยมันเท่ากับการยังมีสภาพบุคคลตามกฎหมายนะฮะ เพราะสภาพบุคคลของกฎหมายเนี่ยเกิดขึ้นนับแต่คลอดแล้วก็อยู่รอดเป็นทารกนะก็แปลว่าคลอดออกมาจากครรภ์มารดาเนี่ยสภาพบุคคลเกิดขึ้นเลย อยู่รอดเป็นทารกจนกระทั่งถึงตายเนี่ยก็จะเป็นสภาพบุคคล ที่ยังคงมีอยู่แปลว่าถ้าบุคคลเสียชีวิตไปแล้ว ก็จะไม่ต้องตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เพราะไม่มีสภาพของความเป็นบุคคลยังอยู่นะฮะ คราวนี้บุคคลธรรมดานั้นน่ะ จะต้อง สามารถถูกระบุตัวได้ด้วยข้อมูลส่วนบุคคลที่เกี่ยวข้องกับตัวเขา แต่ไม่ว่ากฎหมาย PDPA ของไทยหรือของต่างชาติ ก็ตามนะฮะเมื่อพูดถึงเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลก็จะหมายถึงข้อมูลของบุคคลธรรมดาที่ยังมีชีวิตอยู่เท่านั้นนั่นเองนะฮะ แล้วเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลหรือ Data Subject นั้นน่ะได้แก่ใครบ้างคำตอบคือได้แก่บุคคลดังต่อไปนี้แหละครับ คนแรกคือลูกจ้างของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยคือองค์กรเนาะ ดังนั้นลูกจ้างพนักงานต่างๆกรรมการขององค์กรเนี่ย ก็จะเป็น เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ หรือเอาเข้าจริงๆเนี่ย ถ้ามองไปในแง่ของบุคคลที่อยู่ในสถานะอื่น ที่เกี่ยวข้องกับ ตัวผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยเช่นกรรมการบริษัทหรือผู้ถือหุ้นเนี่ยก็เป็น เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเช่นเดียวกันนะครับ คนที่2ครับคือบุคคล ซึ่งอยู่ในฐานะอื่น ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารทรัพยากรบุคคลของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลเช่นผู้สมัครงานนักศึกษากรรมการบริษัทกรรมการอิสระ ก็เป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลหรือ Data Subject ได้อย่างที่ว่าไปเมื่อสักครู่นะครับ 3ครับลูกค้าของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลคือลูกค้าขององค์กรนั่นแหละ ก็เป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล 4. ผู้จัดหาวัตถุดิบอุปกรณ์ หรือผู้ให้บริการต่างๆแก่องค์กรผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล คือบรรดา vendor supplier ของเรานี่แหละ ก็จะเป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลที่เราจะต้อง บริหารจัดการให้ดีนะฮะ 5 ครับ เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็นพันธมิตรทางธุรกิจหรือเป็น business partner กับเรา 6. บุคคลที่มาติดต่องาน visitor ต่างๆที่มาติดต่องานกับเราที่เป็นผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็ 7 เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลที่มีสถานะอื่นนอกเหนือจากที่ว่าไปข้างต้นเนี่ย แหล่งข้อมูลที่ผมนำมาสรุปให้ฟังเนี่ย มาจากหนังสือเล่มหนึ่งเป็นหนังสือกฎหมายนะครับชื่อว่าคำอธิบายกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลผู้เขียนคือ รองศาสตราจารย์คณาทิพย์ทองระวีวงศ์ซึ่งก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย PDPA คนหนึ่งของบ้านเรานะครับผมก็แนะนำ ให้ท่าน ซื้อหามาอ่านนะครับแต่ก็จะเป็น งานเขียนในเชิงวิชาการที่ อาจจะไม่มี how to หรือเทคนิควิธีการในภาคปฏิบัติอะไรมากนักนะฮะ คราวนี้ท่านรู้แล้วว่าเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่า Data Subject เนี่ยเป็นใครบ้างอย่างที่ว่ามา คำถามคือรู้ไปเพื่ออะไรกัน คำตอบก็คือเพื่อวิเคราะห์หา Data ที่เราจะต้องนำมาควบคุม ไม่ให้มีปัญหาเรื่องการละเมิดไม่ว่าจะเป็นการจัดเก็บการใช้การเผยแพร่ข้อมูลส่วนบุคคลนั่นเองฮะแปลว่าเราต้องรู้ว่า Data Subject เนี่ยเขาคือใครบ้าง แล้วเราก็จะได้ไปวิเคราะห์ต่อยอดไปว่า มี Data อะไรที่เกี่ยวข้องกับ Data Subject แต่ละลักษณะแต่ละแบบที่ว่าไปข้างต้นเนี่ยนะฮะ ส่วนว่า หลักการในการพิจารณาความเป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนั้นเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวจะมาว่ากันต่อนะครับ ซึ่งจะเป็นเรื่องที่ยาวพอสมควรเลยอย่าลืมติดตามครับ